สวัสดีครับมื้อนี้ก็ มาเจอผมคือเก่าครับบ่าวสกลคนสว่างครับมื้อนี้ สิมาเล่าเรื่องราว เมื่อคืนก็เป็น งานเลี้ยงส่งพี่บ่าวหนองบัวเนาะหัวหน้าเพจที่กลับไทย บ่าวสกลก็ได้เก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ แต่เนาะพี่น้องแต่ว่า มันมืดเด้อพี่น้องคลิปที่บ่าวสกลกำลังสิให้เบิ่งนี่มันมืดเนาะ มันมืดอาจจะบ่เห็นหยังอาจจะได้ยินแต่เสียงเพลง แล้วก็อาจจะได้ยินแค่ บรรยากาศสาดไปให้พี่น้องเบิ่งแต่ว่า บ่าวสกลก็อยากลงพี่น้องอยากลงเพราะว่า มันเป็นความหมายดีๆครับ เนาะเมื่อคืนกับประมาณ สักประมาณ 30-40 คนที่กันแรงงานไทย มาเลี้ยงส่งบ่าวหนองบัวแล้วก็ อีกผู้นึงเนาะอีกผู้นึง ไอเอ็มฟาร์มัวกับพร้อมกันเนาะกับเมื่อคืนก็ซ้ำเป็น งานร่วมเนาะเอ็มกับบ่าวหนองบัวได้กลับบ้านเนาะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็น บ่าวสกลที่ให้ไปเบิ่งบรรยากาศเล็กๆน้อยๆเล่นดนตรีกันก่อนกลับบ้านเนาะอาจจะ เป็นงานสังสรรค์ กันเนาะอาจจะมีเสียง นู่นนี่นั่นเนาะคุยกันก็สำหรับมันก็เป็นงานเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะก็ขอโทษขออภัยเนาะครับผมแต่บ่าวสกลก็อยากลงให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วกันเนาะ จังใดก็ ขอบคุณหลายที่พี่น้องติดตามบ่าวสกลคนสว่างแล้วก็ทีมงานพี่เก่าเนาะครับผมจังใดก็ ให้กำลังใจบ่าวสกลครับด้วยการบ่กดข้ามโฆษณาเนาะครับผมก็คือรายได้บ่าวสกลพอได้ ซื้อ ขนมนมเนยครับก็คือบ่กดข้ามโฆษณาให้บ่าวสกลครับเอาบอกว่าอะไรครับเดี๋ยวไปเบิ่งแล้วกันเนาะ ว่าบรรยากาศ เมื่อคืนจะเป็นแบบใดครับผมขอบคุณครับ
จะมีเราและนายเสมอ จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน
นั่งนี่เนี่ยหันนั่งนี่เนี่ย
เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนตายตลอดไป จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกันคือเพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกันคือเพื่อนตายตลอดไป
ขอเสียงตบมือครับ ขอเสียงตบมือด้วย ขอเสียงตบมือครับ ขอเสียงตบมือด้วย
บ่าวหนองบัวคือเก่า
เอา
ขอบคุณทุกคนครับที่มา ครับผม คือเก่า คือเก่า เอ็มคือเก่าเนาะ
ครับผม
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม ครับ เต็มที่เลยเว้ย จะได้เต็มที่
ขอบคุณครับ จะได้เต็มเลย แฟนเพจ
โอ้ย เพลงนี้ผม โอ้ ยอดเลยเพลงนี้
ใครเคยฟังเพลงนี้ ร้องช่วยผมด้วยแล้วกัน เนาะ
ได้ช่วยกันร้อง บังคับร้องนี่ เขาบังคับเขาร้องนี่ เขาต้องร้องให้ได้เด้
เพลงอะไรวะ
สัญญา 5 ปี
เออ สัญญา
มันมีแต่สัญญา 5 วันเพียง
คือม่วนเลยวะ
ย้อนความจนจึงดิ้นรนสู้ทนงานหนัก ต้องจำใจจากถิ่นอีสานจากบ้านเคยโต ขายแรงเมืองไกล ห่างไทยตั้งหลายกิโล ลุยงานจนตัวผอมโซ แผ่นดินที่อันตราย คิดฮอดลำเนา คิดฮอดบ้านเฮาพื้นถิ่นอีสาน ได้แต่นึกฝัน ถึงวันหวนคืนกลับ
จับมือเลยครับ นักร้อง
หอมดินบ้านเกิดนั่งกินข้าว ร่วมพาตายาย สูดดมกลิ่นโคลนสาบควาย บนพื้นดินไทยที่ไกลจากมา เอ้า ท่อนนี้ใครร้องได้ช่วยกัน ว่าไง ดินแดนน้ำ
เค็ม เยรูซาเล็ม อิสราเอล
เยี่ยมมากครับผม เยี่ยมมาก ชีวิตเหมือนเดินบนเหว อีกดนปานใด สิได้เมือหา พ่อแม่ผู้เฒ่า คนทางบ้านเฮา ที่ได้จากมา 5 ปีที่เป็นสัญญา สิ้นทางแล้วนา สัญญาขายแล บ่ต้องลูกข้างหน้า
ยี่ไม้ตบหมด
สิ้นใบสัญญา สิกลับเมือหาคนคิดฮอดแฮง รักษาตัวเด้อ ให้พ่อให้แม่อยู่ดีมีแฮง สิโทรไปเด้อมื้อแลง หากโดนบ่ได้ เจ้านายเขาด่า
ชีวิต
ครับ สำหรับเพลงนี้ครับเป็นเพลงให้กำลังใจ พ่อแม่พี่น้องแล้วกันเนาะ
เป็นเพลงให้กำลังใจพี่น้องพวกไปที่อยู่ต่างแดนคือกัน
เพลงเจ้าไม่ออก
คอยสู้ ไปแล้วกัน
เจ้าก็เป็นพระเอกมิวสิกนี่เพลงวนมาดีไหม
เอาสับไปเลยขึ้นมาเลย น้ำเค็มเยรูซาเล็มอิสราเอลชีวิตมันเกินตกเหว
เพลงกูไหน
แม่ผู้เฒ่าคนทางบ้านเฮาที่ได้จากมา
แสนวิวดิเพลงนี้
เป็นสัญญา ทางแล้วนะสัญญาขายแหล พ่อแม่ผู้เฒ่าคนทางบ้านเฮาที่ได้จาก
ปีที่เคยสัญญา ขายแรง
ขอบคุณครับ
โอ้สดๆเลยพี่น้องเอ้
เพลงเจ้าไม่ออกไปเนี่ย
นำเสนอโดยบ่าวสกล บ่าวสกลคนสว่างแล้วก็หนุ่มน้องบัวลูกอีสานพัฒน์
เรื่องให้ออกเด้อ
แล้วก็ตามมาด้วย พ่อใหญ่หนวดเคยเชียงราย
มือนี่ลำบากเก็บแกงเด้อ เด้อ
บ้านนี่นะ
บ้านนี่เด้อมือเด้อ6 โมงเช้าเด้อ โอเคเด้อ
กินฮอดแม่เท่า
โอ้ยผมต้องไปหาเด้อตอบเด้อ
ครับครับโอเคครับ ฝนมาตกไหม
ตก
อันนี้เป็นเพลงเป็นเพลงที่เคยว่าเขาเขียนขึ้นมาจากชีวิตจิตใจ
เดี๋ยวผมมีเสียกันฝนเจ้าอยู่เจ้าเป็นคนไทยผมมีเสียกันฝน
เรียนกันคักแต่
เอา คักเลยเว้ย ปล่อยเพลงเจ้าใส่นะเพลงนี่นะ
มีให้แค่เท่านี้
พี่พูดภาษาไทยนี่จะไปพูด
ลงมาได้ ลงได้หรอ
อัปรอเนี่ยเมียปราเนี่ยตัวจะน้ำเพิงเนี่ยปะโอนเนี่ยมีแต่เราโดย
เอาลองไปเลยเนี่ยเมื่อกี้
แต่ออฟ เบอร์แปด ออฟเบอร์แปด
เข้า
เชียร์ได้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 
เรียบร้อยได้ปะเรียบร้อยได้ปะ
นี้ว่า
เอาไปเลยตามทุดีดิน
มีให้แค่เท่านี้มีเพียงแค่เท่านี้ ไม่มีมากมายดังใครเขา
มีให้แค่เล็กน้อยแต่ให้ไปเกินร้อย
ไม่มีเงินตามงกุฎสดาและเนื้อพลอยไม่มีรถเก๋งแอร์เย็นอย่างใครเขา มีไหมที่เอ็กโตนั้นแหละคันเก่ มีไรหน้าตาในสังคมไฮโซ และจะเจอพี่
ได้ แค่วงให้
อยู่กับฉันได้ไหมให้แกเท่าเป็นตายาย
ในวันปลายสุดท้ายเหมือนดวงชีวัน
อยู่เคียงคู่กันแบบนี้ให้ล่วง
โรยเป็นธุลี
กับสู่ทรพี
ฟังวันนี้ไปพร้อม
ฟังลาง
ไปพร้อมกันฟังลางไปพร้อมกัน
มีเธออยู่กับฉัน ฟังลางไว้ทุกวัน ถึงไล่รถซาสักกีนาได้ถึงชนชั้นได้ก็บ่ซาได้คนเรารักกันอยู่ที่ใจคนของหาได้มันก็สูญไปคนเรารักกันไว้แค่เป่าคนเรารักกันไว้แค่เดา
ไม่แต่เอาบางคนรักกันบางคนเรา
บางคนรักกันเพราะว่ารอสวยบางทีรักกันเพราะว่าตีมวยบางคน
บางคนชอบหัว
แจ๋ว ผู้ชายรักหัว แจ๋ว ไม่มีอะไร ตัวกับใจ อะไร อยู่ กันแบบนี้ให้ล่วงโรยเป็นธุลี กับสู่ทรพี
ฟัง
ฟังลางไว้พร้อมกัน
เป็นผู้จัดลง
มีเธออยู่กับฉันเคียงข้างไปทุกวัน อันเริ่มจากคนสองคนกับมีเทพมีสองคนนี่อ้าวไม่ได้วันนี้ไม่ได้
โอ้หมอลำสิ่งมาเนาะสิมาเล่นเพลงไอ้สิกระตาย โอ้ยมุนไปว่าเตะเต้าแล้วพี่น้องไป
บ่
ได้บ่ได้ เอาเต้ยเต้ยเต้ยมาดิ
เขาต้องพักก่อนนี่บ้านเราพักก่อนมาดิอ๋อโซโล่มามาดิ มีเที่ยวดาวเที่ยวดาวเข้ามา
เริ่มถ่ายเลย
บนถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์
เอา ตามฟ้า ฝันของเจ้า
ก่อนอยู่ ก่อนอยู่
วัน
งานเลี้ยงส่งครับ งานเลี้ยงส่งพี่บ่าวหนองบัวครับกับ ไอเอ็ม
ลองได้ช่วยกันครับพี่น้องครับ
ไอ้บอยไส้
ฟ้าสู่โลก ไปเถิดเจ้านกน้อยดู
ท่อนเดียวละท่อนนี้ละท่อนเดียวละ
เจ้ายังเดิน บิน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 ไป
บินไปบินไปเหมือนใจนี้ ดนตรีบรรเลงเหมือนใจจริง แม้จะเจ็บปวด
ชอกช้ำน้ำตาริน
โอ้ยนี่ก็บังแต่ไฟ
ตายังจ้องมองทาง บนถนนทางซุปเปอร์ไฮเวย์ หนุ่มพเนจรกระเป๋าเดินทาง
บรรยากาศเลี้ยงส่งครับ
ไปเถิดสู่ขอบฟ้า โลกไปล้าง
ครับบรรยากาศเลี้ยงส่งพี่บ่าวหนองบัวครับ
ถ้ามึงเอาดิ เส้นไหนนะ
อาจจะมืดหน่อยครับเพราะว่าค่ำนะ
อ้าวบาร์โซโล โอ้ยมันขัดจังหวะ
พี่น้องคนไทยเรานะครับ
หมดเลยโอ้ยปุ๊บปั๊บกันยอดเลย
เอ้าเดี๋ยวโทษนะต้องตื่นตลอดโอ้ยโยนมาไม่ยั้งเลย
ต้องตื่นตัวตลอด
ต้องตื่นตลอดเลยเหรอตื่นไม่ตื่นไม่ได้ส่งมาไม่ยั้งเลยนะเนี่ยแต่ออฟ <laughs> แต่ออฟเบอร์8แต่ออฟเบอร์8นะขอยจำเจ้าได้แล้ว
รถเบ็ดลงหน่อยรถเบ็ดลงหน่อย เบ็ดดังครับเบ็ดดัง
เดี๋ยวเพลงเรา ประจำค่ายบ่ บ่ต้องกลัว เป็นนักไข่เขาดิบ่ได้มีเพลงไข่ดิ
มา โอ้ขอจากไอ้เครื่องดื่มเขาขาดไปใช้แล้วสปอนเซอร์
จนฟิวขาด วันที่เธอตัดขาดหักเรา
โอ้อาจารย์นั่งร้องให้แข่งเด้อบาทดิ
อะไรออกเลย จัดไปครับจัดไป
อย่านะ
อาจารย์นักดนตรี
อย่านะ
ขอเครื่องดื่มจังเล็กจังไหนครับเป็นก่อน
เจ๊
นี่ไหม จักปองเนี่ย
เอาพี่น้อง
ขอบคุณครับนี่ไหม
เอาครับผม
นี่ครับพี่น้องแรงงานไทย
เพลงเมาดิบเมาดิบเนี่ย
เป็นพี่น้องกันครับ นั่งเลี้ยงส่ง ฉลองเลี้ยงส่ง ใจพี่บ่าวหนองบัวนะครับ
เราเบียร์กินเมาดิบเพิ่นเมาดิบ กับเบียร์เขาบัว
ยังว่าแล้ว
มันเสียเส้นโว้ยมันต้นเแค่นึงมันต้องมีแหละใช่ไหม
เมามีดนตรีได้หัวใจกันเต้นได้มา
เฮ้ย
นี่นะ ว่า
เสียเส้นมันเหรอ
มือกีตาร์พี่บ่าวหนองบัวครับกำลัง
ครับ
ครับผมเสียงดนตรีเหมือนเสียงกล่อมบรรเลงชั่วชีวิต
มื้อนี้ก็อยาก ถ่ายคลิปไว้เพราะหยัง
ไอ้นี่มันมีความปวด
ถามว่าบ้านหัวกับไทยเนี่ย บ้านทุกคนนี่มีความรู้สึกว่า เหงาปะเหงา
เป็นแล้วกำทักเมาดู
เหงาเพราะว่า หัวหน้าเพจเราเป็นคน
นี่คอนผมเจ็บเนี่ย
หลายๆอย่างพี่น้องเนาะบ่อยากเว่าหลาย เป็นความรู้สึกข้างในแล้วกัน แต่ว่าก็คิดฮอดกันคือเก่าเนาะ ก็เลยอยากถ่ายบรรยากาศไว้ให้เบิ่งแล้วกัน ครับผม
เจ็บนี่เจ็บทั้งนี้เจ็บหัวแม่
ตอนนี้ก็ชมบรรยากาศรอบๆนะครับเดี๋ยวผม
มันทั้งยกมันทั้งดำเบี้ยดำเบี้ยไปดำ